บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สลามยามบ่ายนะคะ นักเรียนชั้นป.4 ทุกๆคน วันนี้ก็มาเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ ความจริงวิชาการงานอาชีพนี้เรามีนัดเรียนกันตอนเช้า แต่เนื่องจากตอนเช้าครูติดภารกิจสอนห้องอื่นอยู่นะคะ ดังนั้นครูขอเวลาช่วงบ่ายนี้ก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่3เรื่อง งานประดิษฐ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูใน PowerPoint ดังนั้นนักเรียนต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ในคลิปการสอนนี้ครูมี เฉลยแบบฝึกหัดให้เยอะเลยนะคะ ดังนั้นดูให้จบก่อนที่จะ เลื่อนผ่าน นะคะ อย่ากอด้วยนะ ไม่เอานะ ไม่เลื่อนให้วิดีโอของครูมัน เร็วเกินไปนะคะ เดี๋ยวมาดู PowerPoint พร้อมๆกันเลยค่ะ หน้านี้เลย หน่วยการเรียนรู้ที่3เรื่องงานช่างนะคะ ตัวชี้วัด นั่นก็คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องได้รับในบทเรียนนี้ คือ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ นักเรียนต้องรู้ถึงหลักการซ่อมแซมนะคะ การซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็วิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ ต่อไป สิ่งที่จะต้องรู้คือความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้นะคะ รวมไปถึง ประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ด้วย มาดูสิ หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้มีหลักการอะไรบ้าง นั่นก็คือข้อที่1ศึกษาวิธีการซ่อมแซมที่ถูกต้องก่อนลงมือปฏิบัติงานนะคะ นั่นก็คือเวลานักเรียนจะซ่อมแซมสิ่งของอะไรก็ตาม นักเรียนต้องรู้วิธีการของมันก่อน วิธีการซ่อมแซม เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับนักเรียนเองนะคะ แล้วก็เป็น ถ้าเรารู้วิธีการซ่อมแซม มันก็เป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับเราด้วยนะคะ ไม่เกิดความผิดพลาดนะ ต่อไปข้อที่2เมื่อตรวจพบร่องรอยการชำรุด ควร รีบซ่อมแซมทันที เพื่อไม่ให้ชำรุดมากขึ้นนะคะ จนซ่อมแซมไม่ได้ อันนี้สำคัญมากเลย เมื่อเรารู้ว่าสิ่งของของเรา มันเกิดการชำรุดเราต้องรีบซ่อมทันที ไม่อย่างนั้นปล่อยเวลาผ่านไปอาจจะซ่อมแซมไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันชำรุดเยอะเกินไปแล้ว ต้องซื้อใหม่ทันทีนะคะ ข้อที่3ซ่อมแซมด้วยวิธีการที่ถูกต้องตามลักษณะการชำรุด โดยเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมแซมที่เหมาะสมด้วยนะคะ ข้อที่ 4 ปฏิบัติงานด้วยความไม่ประมาทเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงาน สำคัญมากๆเหมือนกันเพราะว่าบางชิ้นงานของที่นักเรียน ของบางสิ่งที่มันชำรุดอะค่ะมันจะต้องใช้เครื่องมือที่อันตรายไม่ว่าจะเป็นมีด เป็นอะไรอีก ปืนกาวไอ้ของพวกนี้ค่ะนักเรียนจะต้องไม่ประมาทนะคะต้องระมัดระวังยิ่งกว่าของอื่นๆนะข้อที่ 5 ตรวจสอบสภาพการใช้งานของอุปกรณ์ด้วยนะคะตรวจสอบเลยว่าอุปกรณ์ของเราเครื่องมือของเราและก็เครื่องใช้หลังการซ่อมแซมทุกครั้ง นะคะต้องตรวจสอบเครื่องมือการซ่อมแซมของเราทั้งก่อนและหลังซ่อมแซมด้วย ข้อที่ 6 ถ้าอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ที่ชำรุดมีวิธีการซ่อมแซมที่ซับซ้อนหรือว่ามันมีอันตรายนะคะ ต้องรีบบอกผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่นี่แหละมาซ่อมแซม หรือว่า จ้างช่างซ่อมก็ได้นะคะอันนี้มันเป็นข้อที่ 6 นี้เป็นการซ่อมที่เกินความสามารถของนักเรียนแล้วนะคะ ต่อไปมาดูซิ มาดูวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ ว่าอุปกรณ์เหล่านี้ มันมี วิธีการใช้อย่างไร อันที่หนึ่งคืออะไรเอ่ยนักเรียนก็คงรู้จักกันแล้ว อันที่หนึ่งค้อนนะคะค้อนดูเมาส์ที่ครูชี้นะ มันเป็นค้อนลักษณะการชำรุด หัวค้อนหลวมตรงนี้เป็นหัวของมันนะคะ มันเป็นเหล็กเป็นเหล็กนะคะมันหลวมแล้วนักเรียนจะต้องมีวิธีการซ่อมคือ ตอกลิ่มที่หัวค้อนเข้าไปให้แน่น จึงนำไปใช้งานได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ค่ะถ้ามันหลวมนักเรียนก็ ใส่หัวค้อนมันตามรูปภาพเลยแล้วก็ตอกให้มันแน่น ตอกให้มันแน่นนะคะ ต่อไปมาดูอันที่สอง เลื่อย นะคะลักษณะการชำรุดนั่นก็คือน็อตที่ยึดด้ามเลื่อยหลวมตรงนี้เลยน็อตมันจะมีอยู่3นะคะน็อตตรงนี้เลยมันหลวมแล้วเราจะซ่อมแซมยังไง นี่เลยใช้ประแจหรือว่าไขควงขันให้แน่น จึงนำไปใช้งานตรงนี้นะคะเอาประแจก็ได้เอาไขควงก็ได้มาไขน็อตให้มันแน่นนะคะเราก็สามารถใช้งานได้ใหม่แล้ว ต่อไปรูปที่3เป็นคีม คีมนี้ไม่ใช่ครีมทาหน้านะคะ <laughs> เป็นคีม อุปกรณ์การใช้ ในการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆนะคะ คีมนี้ลักษณะการชำรุดคือไม่สามารถง้างออกเพื่อใช้งานได้ ง้างออกนั่นก็คือตรงนี้เลยนะคะ มันแข็ง ง้างไม่ได้ เวลาจะตัดอะไรตัดไม่ได้ มันง้างไม่ได้ มันแข็งมากเลย ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องซ่อมแซมคือหยอดน้ำมันกันสนิม แล้วก็ง้างเข้าออกจนสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ต้องหยอดน้ำมันตรงนี้เลย ตรงที่เป็นเหล็กอะค่ะ หยอดน้ำมันกันสนิม หลังจากนั้นก็ลองดึงเข้าดึงออกง้างง้างเข้าง้างออกนะคะ ว่ามันใช้งานปกติได้ไหม ตรงนี้นะคะ ต่อไปไปดูอุปกรณ์อื่นอีก อันที่5เป็นกรรไกรตัดกิ่ง ลักษณะกรรไกรตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งไม้เล็กๆนะคะสำหรับการตัดกิ่งไม้เล็กๆ ตัดตกแต่งกิ่งไม้ ลักษณะการชำรุดคือน็อตยึดกรรไกรตัดกิ่งหลวมตรงนี้เลย มันจะมีน็อตอยู่นะคะน็อตยึดกรรไกรมันหลวม ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องซ่อมคือใช้ประแจขันให้พอดีและหยอดน้ำมัน หยอดน้ำมันกันสนิมนั่นเองนะคะ ใช้ประแจขันน็อตตรงนี้ให้มันแน่น แล้วก็หยอดน้ำมันด้วย ต่อไปมาดูสิ กรรไกรตัดกระดาษหรือว่ากรรไกรตัดผ้า อันนี้เป็นกรรไกรปกติที่เราใช้กันอยู่แล้ว ลักษณะการชำรุดของมันก็คือ หมุนยึดกรรไกรหลวม และกรรไกร บิ่น นะคะตรงนี้เลยมันหลวมนะคะ หมุนยึดกรรไกรมันหลวม ที่ครูชี้นะคะ วิธีการซ่อมคือกรรไกรหลวมให้จับกรรไกรคว่ำ แล้วหมุนลงกับพื้นให้แข็งนะคะ หมุนลงกับพื้นให้แข็ง หลังจากนั้น ใช้ค้อนค่อยๆตอกที่ปลายหมุนให้มันแบนตรงนี้นะกรรไกรหลวมนะคะ ตอกให้มันแบน แต่ไม่ให้แน่นจนเกินไปนะคะ แต่ถ้ากรรไกรบิ่นล่ะ กรรไกรบิ่นก็คือใช้หินลับมีด หินลับมีดจะอยู่ในลักษณะที่มันเป็น หิน ยาวๆใช่ไหมคะหินยาวๆใช้ขัดบริเวณที่มีรอยบิ่นตรงนี้เลยนะคะ ใช้ขัดบริเวณที่มัน มีรอยบิ่นจนกระทั่งเมื่อใช้แล้ว ใช้มือลูบแล้วมันไม่มีรอยสะดุด นี่ก็สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้นะคะขัดตรงนี้เลยค่ะขัดเหมือนมีดของเรา มันไม่คมอะค่ะขัดแบบนั้นเลยตรงนี้นะคะ ต่อไปมาดูวิธีการซ่อมแซมเครื่องใช้ด้วยการติดกาวชนิดต่างๆมาดูสิ กาวนี้มันมีหลายชนิดด้วยกันนะคะนักเรียนซึ่งกาวแต่ละชนิดมันมี อันตรายที่แตกต่างกันอันนี้เป็นของใช้ที่อันตรายนะคะดังนั้นนักเรียนต้องระมัดระวังและศึกษา วิธีการใช้ให้ถูกต้อง ต้องศึกษาด้วยนะคะต้องระมัดระวังด้วย มาดูสิกาวเป็นวัสดุที่ใช้ยึดติดชิ้นงานการเลือกใช้ชนิดของกาวก็ต้องพิจารณาจาก วัสดุที่ซ่อมแซมด้วยนะคะ ถ้าเป็นกาวลาเท็กซ์ แบบนี้เลยที่ครูใช้อยู่ในห้องเรียนเป็นประจำอะค่ะ กาวลาเท็กซ์นี้จะใช้สำหรับติดวัสดุประเภทกระดาษไม้หรือว่าผ้า ดูนะเอาไปติดรองเท้าได้ไหม ไม่ได้ไปติดรองเท้าเธอเดินก็รองเท้าขาดอยู่ดีมันไม่ใช่สำหรับติดรองเท้ามันสำหรับติดอะไรคะนักเรียน สำหรับติดกระดาษไม้หรือว่าผ้า ไม้ก็ติดได้เห็นไหมใน ที่พวกเราด้วยไหมหรือว่ารู้สึกว่าจะเป็นป.5 ป.6 ทำ ที่ใส่ดินสอด้วยไม้ไอศครีมเขาก็ใช้กาวนี้เลยค่ะนักเรียนกาวลาเท็กซ์นะคะ กาวลาเท็กซ์ มันจะติดไม้แน่นมากเลย ต่อไปมาดูกาวยางสิคะ กาวยางนี้พวกเราไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะแต่มันใช้สำหรับติด พวก สิ่งของที่เป็นหนังหรือว่าเป็นยาง อันนี้ใช้สำหรับรองเท้าได้นะคะรองเท้าหนังหรือว่ารองเท้ายาง ใช้ติดได้เลย มาดูกาวร้อนอันตรายมากเลยกาวนี้ กาวร้อนใช้ติดวัสดุประเภทเซรามิก กระจกหรือว่าพลาสติกนะคะ นี่เลยนะคะตามนี้เลยมาดูกาวซิลิโคนชนิดแท่ง หรือว่าเป็น ปืนกาวปืนยิงกาวนะคะ ร้อนมากเลยเนี่ยนี่ตรงนี้จะเป็นกาวที่ใส่ เข้าไปในปืนแล้วก็เสียบปลั๊กให้มันร้อนกาวมันก็จะออกมาทางนี้ใช่ไหมคะ มาดูซิว่ามันใช้งานยังไง นั่นก็คือใช้ติดวัสดุประเภทไม้พลาสติกหินวัสดุธรรมชาติเช่นพวกเปลือกหอยลูกไม้กิ่งไม้ต่างๆนะคะอันนี้สามารถใช้ได้เลย ตัวอย่างการซ่อมแซมเครื่องใช้ด้วยกาวชนิดต่างๆนะคะมาดูซิ สมุดหนังสือขาดเราจะใช้กาวอะไร เราจะใช้กาวอะไรติดคะสมุดหนังสือเราใช้กาวลาเท็กซ์ กาวลาเท็กซ์นะคะลักษณะการชำรุดล่ะ สันปกสมุด หรือหนังสือขาดหรือว่าหลุดนะคะ ตรงนี้เลยมันขาดมันหลุด ดังนั้นวิธีการซ่อมคือใช้กาวลาเท็กซ์ใสกาวใสหรือว่าสกอตเทปนะคะ ติดตรงที่มันหลุดติดให้มันเข้ากับปลอกให้แน่นนะคะ ต่อมามาดูกล่องใส่ของ กล่องใส่ของนี้ทำจากไม้อัด ลักษณะการชำรุดนั่นก็คือชิ้นส่วนเครื่องใช้ที่เป็นไม้อัด ซึ่งประกอบติดกันมันหลุดออกมาตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ไอ้ที่ฝาปิดกับตัวของมัน มันหลุด มันหลุดเราควรจะซ่อมแซมอย่างไร ก็คือใช้กาวลาเท็กซ์ทาไม้อัดที่หลุดออกมา แล้วติดประกอบเข้าบริเวณเดิมเลยค่ะ ถ้าสมมุติใช้กาว ถ้าเราใช้กาวร้อนซ่อมแซมให้ประกอบชิ้นส่วนให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้กาวร้อนหยดตรงรอยต่อที่ง่ายแห้ง แล้วก็จึงใช้งานได้นะคะ แสดงว่ากล่องใส่ของนี้มันใช้ได้แค่2กาว นั่นก็คือกาวลาเท็กซ์ กาวลาเท็กซ์นะคะ ถ้าเราจะใช้กาวลาเท็กซ์คือทาตรงที่มันหลุดประกอบให้ติดกัน ยึดไว้ด้วยให้มันแห้งแล้ว ก็นำกลับมาใช้ใหม่ แต่ถ้าเป็นกาวร้อน นักเรียนอย่าเอามือไปถูกกาวร้อนนะคะ ไม่งั้นกาวร้อนมันติดมือเราแน่ๆเลย ดังนั้นถ้าเป็นกาวร้อนคือเราต้องประกอบไอ้นี้ให้มันติดกันก่อน หลังจากนั้นใช้กาวร้อนหยดเอาไปนะคะ หยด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  แล้วก็ปล่อยให้มันแห้ง มาดูของที่เป็นหนัง เป็นกรอบรูปนะคะ รองเท้านักเรียน หรือว่ากระเป๋าหนัง ลักษณะการชำรุดก็คือพื้นรองเท้าเปิดจากตัวรองเท้านี่เลย พื้นมันเปิดหลายคนเลยนักเรียนหลายคนนะคะ ที่ตัวรองเท้ากับพื้นมันขาดนะคะ มันหลุดออกจากกัน ชิ้นส่วนหลุดนั่นเองนะคะ วิธีการซ่อมคือใช้กาวยางติดพื้นรองเท้าเข้ากับตัวรองเท้านะคะ ติดให้มันแน่นเลย แล้วก็ปล่อยให้มันแห้ง หลังจากนั้นก็กลับมาใช้ใหม่ได้ มาดูกรอบรูปสิคะ พวกที่เป็นกรอบรูปเป็นแจกันเป็นกระจกหรือว่าเป็น สิ่งของที่ตกแต่งด้วยเปลือกหอย ลักษณะการชำรุดคือวัสดุตกแต่งกรอบรูป แจกันและกระจกหลุดออกจากกัน สมมติเปลือกหอยนี้มันหลุดออกมาสัก2เปลือก มันก็ดูไม่สวยแล้วใช่ไหมคะ ชิ้นงานของเรา ดังนั้นเราจะทำอย่างไรให้เปลือกหอย2ชิ้นนี้มันกลับไปอยู่ที่เดิม วิธีการซ่อมคือใช้กาวซิลิโคนเลยค่ะ กาวซิลิโคน หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ ปืนยิงกาว ปืนกาวนั่นเองนะคะ ใช้ปืนกาว หยอดตรงเปลือกหอยแล้วก็เอาเปลือกหอยไปเสียบให้มันติดกับกรอบรูปของเรานะคะ ทิ้งไว้ให้มันแห้งด้วยทุกกาวเลยจะต้องทิ้งไว้ให้มันแห้งถ้ามันยังไม่ทันแห้งเดี๋ยวชิ้นส่วนต่างๆมันก็กลับมา ชำรุดอีกนะคะ มาดูซิประโยชน์ของการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้มันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง นะคะ 1. เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองเราจะทำอุปกรณ์ต่างๆนั่นก็คือเราจะทำช่วงเวลาว่าง ตอนยุ่งมีงานอื่นๆอยู่เราจะไม่ทำกันนะคะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย 2. วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ชำรุดสามารถนำกลับมาใช้อีกนะคะใช้ได้อีกไม่ต้องซื้อใหม่ประหยัดไปเลยใช่ไหมคะเนี่ยข้อ3ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างซ่อมถ้าเราซ่อมเองเราก็ไม่ต้องเสียค่าจ้างนะคะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อใหม่ด้วย ข้อที่4ใช้งานวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ที่ซ่อมแซมแล้วได้อย่างปลอดภัย ปลอดภัยเพราะว่าเราเป็นคนซ่อมเรารู้นั่นแหละว่าเราใช้อะไรไปบ้าง เราไม่ได้ใช้ ของที่มันอันตรายจนเกินไปนะคะข้อที่5แต่ถ้าให้ช่างนักเรียนข้อที่4นี้ถ้าเราจ้างช่างซ่อมมาเขาก็มีเครื่องมือที่อันตรายนะ มีไอ้ที่พวก อะไรอะพวกตัดเหล็กพวก หลายอย่างมากเลยดังนั้นอะไรที่เราซ่อมเองได้เราก็ซ่อมเองนะคะมันปลอดภัยสำหรับการใช้ด้วยข้อที่5ฝึกทักษะในการซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ อันนี้คือเราก็มีความรู้ไปด้วยในการซ่อมนะคะข้อที่6เป็นพื้นฐานในการพัฒนาฝีมือของตนเองไปสู่การประกอบอาชีพ บางคนโตขึ้นก็เป็น ประกอบอาชีพเป็น ช่างนะคะช่างซ่อม มันสร้างอาชีพได้ด้วยนะคะ หลักการที่4ความปลอดภัยในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเราด้วยนะคะ เราจะทำอะไรเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัย ต้องทำอย่างระมัดระวัง นั่นก็คือข้อที่1เราต้องตรวจสอบสภาพของวัสดุอุปกรณ์และก็เครื่องมือที่เราใช้ในการซ่อมแซมถ้าสมมติมันหมดอายุการใช้งานแล้วหรือว่ามันชำรุดมากๆอะค่ะนักเรียนก็ไม่ควรนำมาใช้นะ เหมือนกาวบางกาวเนี่ยมันมี วันหมดอายุเหมือนกันนะคะนักเรียนถ้านักเรียนเอามาใช้ในขณะที่มันหมดอายุมันก็เกิดอันตรายกับนักเรียนได้นั่นก็คืออันตรายในด้านไหน สัมผัสผิวหนังของเรานะคะจมูกของเราได้กลิ่น สิ่งนี้แหละที่มันจะทำอันตรายต่อเราได้ ข้อที่2 มีความระมัดระวังและไม่ประมาทขณะใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการซ่อมแซม นะคะ เราจะซ่อมแซมอะไรเราต้องระมัดระวังไม่ประมาทต้องศึกษาวิธีการทำให้ถูกต้องก่อนที่จะลงมือปฏิบัตินะคะข้อที่3เก็บวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมแซมให้เป็นระเบียบด้วย เมื่อตอนที่เราจะใช้เครื่องมือเราใช้เสร็จแล้วเราก็ควรจะเก็บไว้ให้มัน เป็นระเบียบให้พ้นมือลูกพ้นมือหลานพ้นมือน้องของเรานะคะไม่วางเกะกะ ข้อที่4ถ้าได้รับบาดเจ็บจากการทำงานต้องรีบไปบอกคุณครูอันนี้คืออยู่ในห้องเรียนต้องบอกคุณครูเลย อยู่ที่บ้านก็ต้องบอกผู้ใหญ่นะคะเพื่อให้เขาได้ช่วยปฐมพยาบาลทันทีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง กาวติดกาวร้อนถูกมือก็ต้องรีบไปบอกผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ได้ปฐมพยาบาลให้นะคะ อย่าปล่อยไว้ไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายกับนักเรียนเอง ทีนี้การบ้านวิชาการงานอาชีพในหน้า 86 ด้วยกันนะคะตรงนี้นักเรียนฟังให้ดีนะครูพูดถึงเรื่องอะไรนักเรียนต้องทำตามนะคะอย่าไปนอกกรอบนะ ข้อที่ 4ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ลักษณะการชำรุดของอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ให้สัมพันธ์กับวิธีการซ่อม ฝั่งนี้จะเป็นลักษณะการชำรุด ของอุปกรณ์ต่างๆฝั่งนี้จะเป็นวิธีการซ่อมดังนั้นให้นักเรียนโยงเส้นด้วยไม้บรรทัดเลยนะคะโยงเส้นขีดดินสอ ให้ดีเลยให้ตรงให้สัมพันธ์กันนะคะ ดูซิข้อที่1กระเป๋าสีชมพูชิ้นส่วนของกล่องใส่ของที่ทำมาจากไม้อัดหลุดออกมานักเรียนจะซ่อมด้วยวิธีการอย่างไรก็โยงตามข้อนั้นนะคะ ครูเฉลยไปมันมีในบทเรียนแล้วเมื่อกี้ครูก็พูดอธิบายให้ฟังแล้ว ข้ออื่นๆก็เหมือนกันนะคะนักเรียนไปโยงเส้นได้เลย หลังจากนั้นมาดูซิ ใน แบบทดสอบของเราหน้า 89 และ 90 นะคะครูจะเฉลยให้นักเรียนเลยสำหรับนักเรียนที่ฟังคลิปนักเรียนก็จะได้เฉลยไปเลยนะคะ ข้อที่ 1 เพราะเหตุใดจึงต้องซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ที่ชำรุด ทำไมคะ 1. เพื่อให้นำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง 2. เพื่อให้ได้รับคำชมเชยจากผู้ปกครอง 3. เพื่อให้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือดูใหม่อยู่เสมอ 4. เพื่อให้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือสามารถนำไปขายต่อได้ ข้อไหนข้อไหนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลย ข้อที่ 1 ที่เราซ่อมแซมของใช้เป็นเพราะว่าเพื่อให้นำกลับมาใช้ได้อีกครั้งโดยที่เราไม่ต้องซื้อใหม่นั่นเองนะคะเป็นการยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ด้วยทำให้ประหยัดค่าใช้จ่าย ต่อไปข้อที่2ถ้าซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ด้วยความประมาทจะเกิดอะไรขึ้นคะ จะเกิดอะไรขึ้น 1. มีผู้มาช่วยปฐมพยาบาลอาการบาดเจ็บมากมาย 2. เพื่อนๆไม่อยากทำงานกลุ่มร่วมด้วย 3. ต้องหยุดเรียนเพื่อไปพบแพทย์ 4. เกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บ โอ้ อันนี้อันตรายมากเลยนะคะข้อนี้ตอบข้อที่4นะคะถ้าเราประมาทมันก็จะเกิดอุบัติเหตุทำให้เราบาดเจ็บได้นะคะความประมาทนี้ก็คือความไม่ระมัดระวังนั่นเอง ต่อไปข้อที่3การเลือกใช้กาวซ่อมแซมวัสดุต่างๆควรพิจารณาจากสิ่งใด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก 1. พิจารณาจากสถานที่ที่ใช้ซ่อมแซม 2. เวลาที่ใช้ซ่อมแซม 3. ชนิดของวัสดุที่ซ่อมแซม 4. ร้านค้าที่จะไปซื้อกาวมาซ่อมแซมโอ้โหข้อนี้ร้านค้าด้วย ตอบคือข้อที่3นะคะเราจะใช้กาวซ่อมแซมวัสดุต่างๆเราต้องดูชนิดอุปกรณ์ของเราที่มันชำรุดด้วยนะคะ ถ้าเป็นไม้ชำรุดเราควรจะใช้กาวชนิดไหนถ้าเป็นหนังชำรุดเราจะใช้กาวชนิดไหนซ่อมนะคะ อันนี้ข้อที่3นะต่อไปข้อ4เพราะเหตุใดเมื่อพบร่องรอยการชำรุดของอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้จึงต้องรีบซ่อมแซมทันที ข้อนี้ครูก็บอกหมดแล้วนะคะ 1. เพราะไม่ต้องการจ้างช่างซ่อม 2. เพราะไม่ต้องการถูกเพื่อนตำหนิ 3. เพราะกลัวว่าจะมีผู้อื่นนำไปทิ้งโดยไม่บอกกล่าว 4. เพราะไม่ต้องการให้ชำรุดมากขึ้นจนซ่อมแซมไม่ได้ ของเรามันชำรุดเราต้องซ่อมทันทีเพราะอะไรนะ เพราะข้อที่4นั่นเองนะคะเพราะไม่ต้องการให้ชำรุดมากขึ้นจนซ่อมแซมไม่ได้ข้อนี้ถ้าเรารู้ว่าสิ่งของเราชำรุดปุ๊บรีบซ่อมมันก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะไม่ต้องซื้อใหม่ด้วย มาดูข้อที่5การปฏิบัติตนข้อใดในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ตามหลักการที่ถูกต้อง ใครหน้าที่ทำถูกต้องนะคะในข้อ4นี้ 1. ซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้แบบลองผิดผิดถูกถูก ลองผิดผิดถูกถูกทำมั่วๆไปนี้ ใช่ไหม ข้อที่2ซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ตามที่ดูผู้อื่นทำผู้อื่นก็ไม่รู้ว่าทำถูกหรือผิดใช่ไหมไปดูตามเขาทำข้อที่3ศึกษาวิธีการซ่อมแซมที่ถูกต้องก่อนลงมือปฏิบัติงาน ข้อที่4 จ้างช่างซ่อมแซมทุกครั้งที่พบร่องรอยการชำรุด ข้อไหนเอ่ย ตอบข้อที่3นะคะ ข้อที่3หลักการที่ถูกต้องคือต้องศึกษาวิธีการซ่อมแซมที่ถูกต้องก่อนลงมือปฏิบัติงานนะคะเพื่อให้งานของเรานั้นมีประสิทธิภาพและ ปลอดภัยต่อร่างกายของเราด้วย ข้อที่6กาวลาเท็กซ์ใช้ติดวัสดุในข้อใด 1. แผ่นยาง 2. พลาสติก 3. กระดาษ 4. แผ่นโลหะ ตอบข้อที่3กาวลาเท็กซ์ใช้ติด กระดาษนะคะกระดาษ ดูสิข้อที่7ล่ะ7เปลือกหอยที่ประดับอยู่บนชิ้นงานประดิษฐ์หลุดควรใช้กาวชนิดใดซ่อม นะคะ 1. กาวซิลิโคนหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งคือปืนกาว 2. กาวแป้งเปียก <laughs> กาวแป้งเปียกมีด้วย 3. กาวยาง หรือว่า 4. กาวใส ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบกาวซิลิโคนนะคะหรือว่าปืนกาวนั่นเองเพราะว่ากาวนี้มันมีคุณสมบัติในการติดวัสดุจากธรรมชาติพวกกิ่งไม้เปลือกหอยนะคะมันจะติดได้แน่นมากเลยติดได้ดี ข้อที่8หัวค้อนหลวมคลอนหัวค้อนหลวมคลอนควรซ่อมแซมอย่างไร 1ใช้สกอตเทปพันเอาไว้ให้แน่นเลยหลุดอีกก็พันอีกใช่ไหม <laughs> มาดูข้อ2ตอกลิ่มเข้าไปให้แน่นนะคะตอกลิ่มให้มันแน่นเลยให้หัวค้อนมันแน่น ข้อที่3ติดกาวร้อนที่หัวค้อนไปเลย ติดให้มันเยอะๆทั้งหมดทั้งหลอดนั่นแหละติดไปเลยใช่ไหม ข้อที่4ใช้ไฟลนหัวค้อนให้มันร้อน เดี๋ยวมันก็ติดเองใช่หรือไม่ เดี๋ยวใช้ไฟลนหัวไม่รู้หัวค้อนหรือว่าหัวเรานี่แหละ <laughs> มาดูคำตอบสิคะ คำตอบนั่นก็คือข้อที่2ครูบอกแล้วถ้าหัวค้อนมันหลวมเราก็เอาหัวค้อนใส่เหมือนเดิมแล้วก็ตอกให้มันแน่นนะคะตอกลิ่มเข้าให้มันแน่น เพราะว่าบางทีหัวค้อนที่มันหลวมนั้นมันเกิดมาจากการใช้งานที่เยอะเกินไปเราเวลาเราตอกเยอะเกินไปมันก็เกิดการหลวมได้นะคะ ข้อที่9การซ่อมแซมกรรไกรตัดกิ่ง ที่น็อตยึดหลวมควรใช้เครื่องมือใดนะคะกรรไกรตัดกิ่งตรงที่น็อตมันหลวมเราจะใช้อะไรมาซ่อม 1. ใช้ค้อน 2. คัตเตอร์ 3. ประแจ 4. เลื่อย โอ้ยมีเลื่อยเข้ามาด้วย ตอบติ๊กตอกติ๊กตอกประแจ นะคะประแจเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการขันเกลียวการขันเกลียวน็อตให้แน่นขึ้นนะคะเป็นการดูแลรักษาด้วย ข้อสุดท้ายการซ่อมแซมอุปกรณ์ด้วยตนเองประหยัดอย่างไรคะนักเรียน 1. ประหยัดเงินซื้ออุปกรณ์ใหม่ 2. ประหยัดวัสดุในการซ่อมแซม 3. ประหยัดเวลาในการซ่อมแซม 4. ประหยัดแรงงานในการซ่อมแซม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบข้อที่1นะคะประหยัดเงินซื้ออุปกรณ์ใหม่ นะเราไม่ต้องไปซื้อใหม่แล้วถ้าเราซ่อมด้วยตนเองนะคะเป็นการดูแลรักษาอุปกรณ์และยืดอายุการใช้งานด้วยโดยที่ไม่ต้องสิ้นเปลือง นะคะ10 ข้อนี้การบ้านของเราหน้า86 และก็ 89 และ 90 นะคะเดี๋ยวกลับไปสู่หน้าของครูใหม่ ไหนหน้าครูฮาดิยาอยู่ไหนแล้ว หน้าครูอยู่ตรงนี้เองนะคะ นักเรียนฟังคลิปให้จบก่อนนะคะแล้วก็ลงมือทำได้ อย่าไม่ฟังนะต้องฟังก่อน เพราะว่าครูมีเฉลยให้เยอะเลยทำเสร็จแล้วส่งครูได้เลยนะคะอาจจะส่งเวลาไหนก็ได้ตี 1ตี 2ตี 3ครูอ่านหมดเลยนะคะนักเรียน ส่งมาเวลาที่นักเรียนสะดวกส่งมาได้เลยนะใครส่งในเวลาครูจะให้คะแนนเต็มสำหรับวันนี้ครูไปก่อนแล้วนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์